จังหวัดนครราชสีมา เมืองท่องเที่ยวทางธรรมชาติสำคัญของไทย ที่เพียบพร้อมไปด้วยบรรยากาศขุนเขา ป่าไม้อันร่มรื่นในพื้นที่ของเขาใหญ่ แหล่งโอโซนชั้นดีที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ อาจเรียกได้ว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสานที่ใครหลายๆคนอยากจะมาสัมผัส เส้นทางมิตรภาพระหว่างอำเภอปากช่องมุ่งสู่จังหวัดนครราชสีมา Lamtakong คือสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่มีความพร้อมด้วยศักยภาพทางธรรมชาติ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.จึงได้ให้ความสำคัญต่อการนำพลังงานหมุนเวียนที่สะอาดมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าป้อนให้แก่ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับที่อยู่ใต้ดิน กังหันลมผลิตไฟฟ้าสองต้นบนอ่างเก็บน้ำตอนบน ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชม เข้ามาสัมผัส ความสวยงาม และกระบวนการผลิตไฟฟ้าจากธรรมชาติ ซึ่งในอนาคต กฟผ.จะมีการผลักดันให้มีมัคคุเทศก์พลังงานที่เป็นคนในพื้นที่ รวมถึงรถบริการนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมยังจุดสำคัญต่างๆของโรงไฟฟ้า Lamtakong เพื่อให้ทุกคนได้สัมผัส ศึกษาข้อมูลด้านพลังงานหมุนเวียน ทั้งยังสร้างอาชีพให้คนในชุมชน ถือได้ว่าโรงไฟฟ้า Lamtakong แห่งนี้จะกลายเป็นโรงไฟฟ้าท่องเที่ยวแห่งแรกของกฟผ.และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมาอีกแห่งหนึ่ง ด้วยโครงการกังหันลมระยะที่หนึ่งทั้งสองต้น ขนาดกำลังการผลิตรวม สองจุดห้า เมกะวัตต์ สามารถเสริมพลังงานไฟฟ้าเข้าสู่ระบบได้เป็นอย่างดี วันนี้ กฟผ.พร้อมแล้วที่จะดำเนินโครงการผลิตไฟฟ้าจากกังหันลมต่อไปในระยะที่สอง จำนวน สิบสอง ต้น โดยใช้กังหันลมชนิดแกนนอน สาม ใบพัดที่มีความสูงของเสา เก้าสิบสี่ เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางใบ หนึ่งร้อยสิบหก เมตร กำลังการผลิตรวมอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมกะวัตต์ นอกจากนี้เพื่อเป็นการลดความไม่แน่นอนของการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมที่ไม่สม่ำเสมอ โครงการจึงได้มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาพัฒนาเสถียรภาพในการผลิตไฟฟ้าจากกังหันลมที่เรียกว่าระบบ Wind Hydrogen Hybrid ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่เดียวกับอาคารศูนย์การเรียนรู้กฟผ. Lamtakong เพื่อให้ระบบสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่อง โดยใช้ไฟฟ้าจากกังหันลมมาแยกก๊าซไฮโดรเจนออกจากน้ำมากักเก็บไว้ และนำก๊าซที่ได้มาผ่านแผงพลังงานเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าออกมา ป้อนให้แก่อาคารแห่งนี้ ซึ่งเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าในรูปแบบนี้ ถือได้ว่าประเทศไทยได้นำมาใช้เป็นที่แรกของเอเชีย ระบบ Wind Hydrogen Hybrid นี้เองที่จะทำให้ทุกพื้นที่ของอาคารศูนย์เรียนรู้ด้านพลังงานของกฟผ. Lamtakong แห่งนี้ เป็นอาคารที่ใช้พลังงานหมุนเวียนทั้งอาคาร ซึ่งถือได้ว่าเป็น Zero Energy Building อย่างแท้จริง การก่อสร้างโครงการ กฟผ.แบ่งงานออกเป็นสองคู่สัญญา โดยโครงการกังหันลมทั้ง สิบสอง ต้น เป็นคู่สัญญากับบริษัท Hydro China Corporation จากประเทศจีน และโครงการพัฒนาเสถียรภาพในการผลิตไฟฟ้าจากกังหันลม เป็นคู่สัญญากับบริษัท Consortium of Hydrogenics Europe เอ็น วี จากประเทศเบลเยียม และพระราม ทู Civil Engineering จากประเทศไทย ซึ่งมีกำหนดแล้วเสร็จที่สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าระบบได้ในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่เราจะได้ร่วมมือกันทำให้พื้นที่ Lamtakong เป็นศูนย์กลางการผลิตกระแสไฟฟ้าด้านพลังงานหมุนเวียน เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านพลังงานหมุนเวียนขนาดใหญ่ เห็นถึงการใช้เทคโนโลยีมาช่วยให้ก้าวผ่านข้อจำกัด และสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องอย่างมีประสิทธิภาพ ที่นี่จะไม่เป็นเพียงแค่จุดท่องเที่ยวประจำจังหวัดนครราชสีมา แต่จะเป็นโรงไฟฟ้าท่องเที่ยวสำคัญที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในระดับประเทศต่อไป